คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านของเจ้าแสบเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยม นักมวยสากลสมัครเล่นหญิงทีมชาติไทยในรุ่น 51 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะตอนตี 3ตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าแสบจะขึ้นชก เวทีมวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิกเกม 2016 ค่ะ ในรอบ 8 คนสุดท้าย ซึ่งจะพบกับนักชกจากโคลอมเบียค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศทางบ้านเจ้าแสบค่ะ ว่ามีการเตรียมตัวเชียร์กันยังไงนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ที่บ้านเลขที่ 32/4 หมู่ 12 บ้านมอตะแบก ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นบ้านของนางคำปองสุขเทศ น้าสาวของเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยม ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์รับชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันมวยสากลสมัครเล่น กีฬาโอลิมปิกเกม 2016 ที่เจ้าแสบจะขึ้นชกในรอบ 8 คนสุดท้าย พบกับอินกริดลอเรนาวาเลนเซีย จากโคลอมเบีย หากเปี่ยมวิไลเอาชนะได้ จะได้เหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อยทันที โดยการเตรียมงานของทางบ้านเจ้าแสบนั้น ได้มีสปอนเซอร์ต่างๆ มาตั้งเต็นท์พร้อมนำเครื่องดื่มและสิ่งอำนวยความสะดวก มาบริการให้กับญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านของเจ้าแสบด้วย โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเจ้าแสบได้ไลน์วิดีโอคอลมาขอกำลังใจจากญาติพี่น้อง ซึ่งทางด้านนางคำปองได้อวยพรให้แสบชกเต็มที่ไม่ต้องกดดัน และเอาเหรียญรางวัลกลับมาฝากคนไทยทั้งประเทศให้ได้ ขณะที่นางคำปองได้เปิดเผยกับทางทีมงานสยามสปอร์ตนิวอีกว่า ตนคิดว่าหลานจะสามารถเอาชนะได้ในรอบนี้ และเอาเหรียญกลับมาฝากที่บ้านได้ ทั้งนี้ไม่ได้บนอะไรไว้ เพียงแต่อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้แสบทำสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเอาไว้
เอาเหรียญทองมาฝากให้น้าให้ได้เด้อ สู้ๆ
ด้านนายชัยรัตน์พิรม ลูกพี่ลูกน้องของเปี่ยมวิไลเปิดเผยว่า ตนได้ติดต่อกับพี่สาวทางไลน์เพื่อให้กำลังใจตลอดสำหรับการชกในคืนนี้ เชื่อว่าพี่แสบจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ เพราะเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจและอดทน พร้อมทั้งเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูง ที่จะคว้าเหรียญทองกลับมาฝากที่บ้านและคนไทย
ก็คุยทางไลน์ครับ คุยกันตลอดครับ ก็บอกพี่ครับทำให้ได้เต็มที่สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้
สำหรับการชกของเปี่ยมวิไลในคืนนี้ ได้มีเพื่อนบ้านทยอยมาบ้านเจ้าแสบ เพื่อรอเชียร์กันพอสมควรแล้ว ซึ่งทางเจ้าของบ้านได้ทำอาหารไว้ต้อนรับผู้ที่จะมาร่วมเชียร์และให้กำลังใจเปี่ยมวิไล ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและสนุกสนาน
โอเค โอเค5 4 3 2ครับ
พี่แสบสู้สู้
หนูไม่ต้องมองพี่